สิเว้าให้ฟัง สิเว้าให้ฟังเนาะว่า โอ้ย ระบบเฮาก็จะแม่นทันตามบ่ทัน ผู้ใดอันนั้นขึ้นแน่พี่น้อง อันโบนัสผู้ใดขึ้นดีก็สิไคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันผู้บ่ขึ้นนี่ติ แม่นบ่หมู่เจ้าว่า ผู้บ่ขึ้น ผู้ขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่ก็มี โบนัสใครขึ้นบ้างล่ะคะ ผู้ใดขึ้นแน่โบนัสนี่ เราต้องไปด้วยกันนะคะ มีความคิดเห็นดีๆ ก็มาบอกกัน มาบอกให้กันฟัง แม่นบ่ เพิ่นว่า เดี๋ยวนี้เพิ่นให้โบนัสการตอบคอมเมนต์ แล้วก็การปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน กับระบบ AI เพิ่นสิให้คะแนนเฮาเองพะนะพี่น้อง ระบบ AI บ่ได้มาบอกกันเด้อค่ะ บ่ได้มาสอน แต่ว่ายายอ่อนลาวฮู้จัก ลาวก็เลยเว้าให้ฟังซื่อๆ ระบบ AI จะให้คะแนนเราเอง ก็แม่นอยู่ดอกว่าให้คะแนนก็ได้ อันเพิ่นก็สิมองเห็นเฮาอยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นบ่ทันให้เวลาเฮา ผู้ลางคนเพิ่นก็ปังปังเด้อพี่น้อง ผู้ลางคนก็บ่ปัง อันนี้มันอยู่ที่ระบบเพิ่นว่า อยู่ที่ระบบ เพิ่นสิให้ไผก็ได้ บ่ให้ก็ได้ โอ้ย จะว่าจั่งซั้นเถาะเด้อ ให้ยายอ่อนจักเทื่อนะ <laughs> ให้กันแน่เถาะเนาะ เฮ็ดสู้มาโดนเป็นปีแล้ว ปีหนึ่งแล้วเด้อจ้า ปีหนึ่งแล้ว ตั้งแต่สู้มานี่เป็นปีแล้วเด้ ปีหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อนๆ จ้า ยายอ่อนสู้เป็นปีแล้วเด้นี่ เดือนมิถุนานี่ ครบรอบพอดี เดือนมิถุนานี่ ครบรอบ 1 ปีพอดี เป๊ะเลย ยายอ่อนเลยว่า เพิ่นสิให้บ่ให้ก็เรื่องของเพิ่นอยู่ดอก แต่ว่าเฮาก็อยากได้อยู่ดอกเนาะ แม่นบ่ เรื่อง ฮะ ไม่ ไป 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 อาบไป ไป ไป แปรงฟัน อาบจั่งใด๋ไว้จั่งใด๋ โอ้ย เพิ่นสิให้บ่ให้ก็เรื่องของเพิ่น แต่ว่าธรรมดาน่ะเนาะ เพิ่นก็ต้องให้เฮาแม่นบ่ ให้เฮา ให้คะแนนเฮา คันว่าบ่เห็น